พิมพ์อยากให้คุณแม่ จบความขัดแย้งทั้งหมดกับท่านปู่ แล้วก็ครอบครัวคุณลุงอดิศักดิ์คุณแม่ทำเพื่อพิมพ์ได้ไหมคะ
ปิง หน้าแกไปโดนอะไรมา
ผมมารอเจอคุณ คนที่ทรยศได้แม้กระทั่งเพื่อน
ฉันขอโทษ แต่ฉันก็บอกแล้วไง ว่าฉันไม่มีทางยอมให้พ่อกับแม่ฉันติดคุก
คุณก็เลยแลกความไว้ใจเชื่อใจของผม ตอนนี้ผมเป็นได้แค่คนนอก คงเรียกร้องอะไรจากคุณไม่ได้ คืนผมท่านชายมา
ฉันเอาให้แม่ฉันไปแล้ว ฉันขอตัวนะ
คุณ ผมจะบอกความลับของความสุขให้ฟังเอง ความสุขของคนเราอ่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตรงนู้น แล้วก็ไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ตรงนี้ แต่มันอยู่ตรงนี้ไง ตรงนี้
คุณแม่คะ นี่ใช่ไหมคะ คือสิ่งที่คุณแม่ต้องการ
ลูกไปเอามาจากไหน
เรื่องนั้นช่างมันเถอะค่ะ แต่ว่าถ้านี่คือสิ่งที่คุณแม่ต้องการ พิมพ์ก็จะให้ พิมพ์อยากให้คุณแม่ จบความขัดแย้งทั้งหมดกับท่านปู่ แล้วก็ครอบครัวคุณลุงอดิศักดิ์แล้วก็อยากให้คุณแม่ไปยอมรับผิดทั้งหมดกับท่านปู่ พิมพ์จะไปขอโทษท่านปู่ด้วยค่ะ แล้วก็จะขอให้ท่านเลิกแล้วกับคุณแม่ คุณแม่ทำเพื่อพิมพ์ได้ไหมคะ
แต่ความขัดแย้งเนี่ย มันมีกันมาตั้งนาน แม่ไม่ได้เป็นคนที่ทำผิดกับท่านปู่ฝ่ายเดียว ท่านปู่ก็ทำผิดกับแม่เหมือนกัน แต่ในเมื่อพิมพ์ทำเพื่อแม่ แม่ก็จะทำเพื่อพิมพ์
จะกอดเธอเอาไว้ และจะยื้อเอาไว้ ไม่ว่าต่อไปจะร้ายหรือดี วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ เรายังคงมีกัน ถ้าหากในบางครั้ง สิ่งที่ฉันคาดหวัง อาจดูเหมือนทำร้ายหัวใจเธอ ฉันขอโทษ